พื้นที่ตรงนี้กว่าหมื่นไร่นะครับที่เห็นไกลๆทิวลิปไม้ตรงนู้นเนี่ยก็คือพื้นที่ของอำเภอผักไห่ กว่าหมื่นไร่ตรงจุดนี้ไม่ใช่พื้นที่ของเกษตรกรเพียงอย่างเดียวแต่ยังเป็นพื้นที่ของบริษัทเอกชนขนาดใหญ่ และยังรวมถึงยังมีบ่อทรายซึ่งเป็นบ่อ ขุดทรายขึ้นมา ที่จะนำไปใช้ปลูกสร้างแล้วก็ใช้ในเชิงการค้าอีกจำนวนหลายสิบบ่อ ตรงจุดนี้รัฐบาลก็จะต้องคิดไตร่ตรองคิดทบทวนให้ดีว่า
ก็คิดว่าเราควรจะได้เต็มที่
ครับ
แล้วรัฐบาลให้ แบบให้เท่าไหร่เราก็ต้องเอาเท่านั้นใช่ไหม
ครับ
แต่จริงๆเราก็ไม่เต็มใจอยากจะได้ไม่อยากให้น้ำมาทำกันเราอยากได้ผลประโยชน์ของเราเองที่เป็นไปได้เองโดยธรรมชาติเราจะได้มากกว่า
ครับ ทุ่งบางบาลทุ่งผักไห่ที่ที่เห็นอยู่ในขณะนี้เนี่ยนับหมื่นไร่เนี่ยนะ นับกว่าหมื่นไร่เนี่ยนะครับ ที่รัฐบาลจะใช้เป็นพื้นที่รับน้ำเนี่ย ข้อตกลงของชาวบ้าน ทราบว่ามีก็มีการพูดคุยกันชาวบ้านก็พูดคุยกันว่าอยากจะได้ ราคาสักประมาณเท่าไหร่ เจ็ดพัน บาท มีการพูดถึงตัวเลขนี้ไหมครับ
มีการพูดถึงแต่เห็นบอกว่ายังไม่ลงมติเป็นที่แน่นอนแล้วเราบอกว่า
ครับ
เจ็ดพัน เนี่ยนะถ้าเราทำเองเราก็ได้มากถ้าเรารอเก็บเกี่ยวของเราเองโดยโดยที่รัฐบาลไม่ต้องชดเชยเนี่ย
ครับ
เราได้มากกว่านี้
เจ็ดพัน นี่คือคือทุนรวมรวมหักต้นทุนไปแล้วได้มากกว่า เจ็ดพัน บาท
มากกว่า
มากกว่า เจ็ดพันบาท
มากกว่าเจ็ดพัน บาทค่ะ
ฮะแล้วปกติแล้วที่นี่ทำนากันปีละกี่ครั้งครับ
สองครั้ง
ปีละสองครั้ง
สองครั้ง
ฮะ
ครั้งที่สองจะเกี่ยวจะรีบก็จะรีบเกี่ยวกันภายในเดือนกันยาใช่ไหม
ที่เห็นทุ่งนาอยู่ในขณะนี้เนี่ยจะ ได้เกี่ยวประมาณเดือน
เมษา
เมษา
ไม่เกินกลางเฉพาะแปลงของฉันเนี่ยกลางเดือนเมษาเพราะฉันหว่านก่อนปีใหม่
ครับ
ก่อนปีใหม่ก็ก่อนกลางเดือนก่อนวันที่สิบห้าเนี่ยฉันต้องเกี่ยวได้
ฮะ ครับ
แล้วประมาณเราจะทิ้งช่วงสักสิบห้าวันพอประมาณหนึ่งพฤษภาเราจะหว่านรุ่นสองแล้ว
ฮะ
รุ่นสอง
ก็ไปเก็บเกี่ยวอีกทีประมาณ
กันไม่เกินกลางเดือนกันยาหรือว่าหรือว่าสามสิบกันยาภายในเดือนกันยาเนี่ยเราต้องได้เกี่ยวรุ่นสอง
กันยา ครับ ครับ
ค่ะ
ไอ้รุ่นแรกรุ่นสองเนี่ยดูเหมือนว่ารุ่นแรกเนี่ยคงจะปลอดภัยแหละเพราะว่าเดือนเมษาเนี่ยน่าจะได้เกี่ยว
น่าจะได้ค่ะ เรารีบอ่ะ
แต่รุ่นที่สองเนี่ยถ้าเผื่อน้ำมาอีกทีหนึ่งถ้าเผื่อข้อตกลงที่รัฐบาลบอกว่า ตกลงไม่ได้ยอมจ่ายเท่าเดิม สองพันสองร้อย
โอ้โหขาดทุน
ขาดทุน
มาทำใหม่ยังจะไม่พอเลย
ครับ
มาทำใหม่จะพอหรือเปล่า
อืมอืม
อืม
หลายคนแบบนี้หลายคนตกเป็นหนี้
ใช่ก็ก็ที่เป็นหนี้ค้างค้างสะสมแล้วแล้วรายจ่ายที่ต้องใช้ต้องกินไปวันเนี่ยชาวนาเนี่ยกินใช้น้อย
แล้ว ครับ
น้อยกว่าคนในเมืองอยู่แล้วเพราะปลูกผักกินกันเองเห็นไหมนั่นน่ะฟักทองแตงไทยนั่นขึ้นแล้วตอนนี้เตรียมมีลูกกันอยู่แล้วเรากินอยู่ตรงนี้เราถึงได้อยู่ได้ปกติเงินเท่านี้มันไม่พอหรอก
ครับ ครับ ครับ
แปลงนี้นะรุ่นที่แล้วทำนาแล้วก็เป็ดทำนาปีแล้วก็ รัฐบาลให้มาไร่ละ สองพันสองร้อย
ครับ
ก็ได้มา หมื่นหกพันแล้วรู้ไหมเนี่ยในทำใหม่เนี่ยลงทุนไปจะตก
ครับ
สองหมื่นกว่าแล้ว
ฮะ
นี่สองหมื่นกว่าแล้วข้าวเพิ่งได้ครึ่งทาง
ครับ
เนี่ยข้าวยังไม่ได้ห้าสิบวันดีเพราะข้าวนี่ร้อยห้าวัน
ครับ
ยังจะต้องมีปุ๋ยมียาฉีดมีค่าเกี่ยวอีก
ครับ
เนี่ยเขาให้มาหมื่นห้าหมื่นห้ากว่าๆไร่ละสองพันสองร้อยแล้วเนี่ยลงไปเนี่ยเกินสองหมื่นแล้ว
ครับ
เกินสองหมื่นยังไม่ได้เกี่ยวเลย
ครับ
อ่ะเราคิดดูแล้วกันที่ที่ได้มาไม่ได้ใช้ได้กินแล้วเอาที่ไหนกินถามว่าเอาที่ไหนกิน
อืม ครับ
ก็ก็เพราะว่าความอดทนอดออมของชาวนาเนี่ยนะ
ครับ
ไม่ยอมเป็นหนี้
อืม
ไม่ยอมเป็นหนี้เก็บใช้กันของที่ข้างรั้วคันรั้วพอน้ำลงก็รีบปลูกกันอะไรกินได้ก็กินแล้ว
แต่ก็มีหลายคนที่ต้องไปเป็นหนี้เพื่อที่จะมา
ที่ ใช่
ต่อยอดในการทำทุน
นั่นแหละนี่แหละที่พาให้ต้องจมลงไป
ครับ
ที่พาให้ต้องจมลงไปมันฟื้นตัวยาก
ครับ
อันนี้กว่าจะถึงเก็บเกี่ยวเนี่ยที่เขาให้มาหมื่นห้าแล้วลงทุนไปไปไปเป็นสองหมื่นเนี่ยเดี๋ยวค่าเกี่ยวยังไม่มีใช่ไหม
ครับ
ค่าเกี่ยวยังไม่มีพอเกี่ยวแล้วแทนที่จะเหลือเนี่ยมันจะต้องหักค่าเกี่ยวนั่นแหละ
ครับ
ฉันอยากให้รัฐบาลคิดอย่างนี้ไหนๆก็ไหนไหนไหนๆก็จะช่วยแล้วก็ให้ให้มันเท่าที่เคยเขาเคยได้ได้ไหมล่ะ
ครับ ครับ
ได้ไหมล่ะรัฐบาลเก่าก็ให้ค่าไม่ไม่ต้องราคาประกันหมื่นห้าแค่หมื่นเดียวอยู่อยู่ในไม่ไม่ไม่ใช่ราคาจำนำนะแค่ประกันอะแค่รัฐบาลเดิมอะ
ครับ ฮะ
เขาแค่ตันละหมื่นอะก็พอใจแล้ว
อืม
เขาพอใจขอให้ได้หมายถึงเวลาชดเชยอะนะถ้าเสียเวลาชดเชยคุณให้เราได้ไหม
ครับ ครับ อันนั้นคือราคาประกัน ใช่ไหมฮะแต่ว่าเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยนะรัฐบาลชุดเนี้ยจะทำให้ได้หมื่นห้าได้มากกว่าราคาประกันอีก
ราคาประกัน ฉันอยากได้แต่อีกใจหนึ่งฉันก็ห่วงรัฐบาลว่าแล้วจะเอาข้าวหมื่นห้าเนี่ยไปขายเท่าไหร่
อืม
ถามว่าไปขายเท่าไหร่ฉันท่านตัวอยากได้ฉันละแต่ฉันห่วงตรงนั้นถ้าเอาไปขายขาดทุนแล้วประเทศชาติจะเอาเงินที่ไหนมากองถามหน่อยเถอะ
ครับ อืมครับ
แล้วประเทศอื่นเขาขายกันถูกๆแล้วประเทศเราขายแพง
ครับ
แล้วคุณทำได้ไหมแล้วเวลาเขาสวมสิทธิ์กันอะฉันก็เสียดาย
อืม
อืมมันเป็นช่องมันเป็นช่องโหว่ให้เขา
ครับ
ทำไมฉันจะไม่อยากได้ของแพงฉันอยากได้แต่ฉันห่วงฉันห่วงตรงนี้
อืม ครับ อา
ห่วงการทุจริตของคนหลายกลุ่ม
ครับ
ว่าเมื่อก่อนนี้จำนำนาเมื่อก่อนรัฐบาลน่าจะเป็นรัฐบาลก่อนนู้นนะนะเคยจำนำแล้วแล้วฉันเอาข้าวไปจำนำที่โรงสีแล้วโรงสีเนี่ยมีเทคนิคเทคนิคตัดความชื้นของฉันซะมากมายเลยฉันบอก
ครับ ครับ
ก็ข้าวฉันเกี่ยวแบบไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวแล้วมาส่งเลยนะเกี่ยวฉันตากลายเอาไว้แห้งแล้วแล้วไปส่งโรงสีแล้วมาตัดความชื้นของฉันอย่างนี้ได้ไง
ครับ
เทคนิคของโรงสีเขาบอกว่าเขาก็ทำอย่างนี้ทั้งนั้นแหละก็มีเจ้าหน้าที่ของรัฐบางคนอ่ะจะมากินกับเขาตันละสามสิบบาทมั่งอะไรมั่งแล้วมันก็มาลงกับชาวนา
อืม
มันแทนที่ฉันจะได้เต็มๆฉันก็ไม่ได้
ครับ
โรงสีมันก็มาตัดของฉันเพื่อเอาไปชดเชยกับส่วนที่มากินกับเขา
อืม
นั่น
ครับ
นั่นแหละไม่เห็นมีอะไรดีเลยพอรัฐบาลจะให้อะไรฉันมันก็ถูกตัดส่วนที่เออนั่นแหละ
ครับ ฮะ
ไม่เห็นดี
ครับ นี่คือเสียงสะท้อนของชาวนาที่บางบาลและผักไห่ เสียงสะท้อนของชาวนาที่ต้องการความช่วยเหลือนั้นอาจจะไม่มากแต่ขอให้พวกเขาอยู่ได้ครับ